ไก่ของทางร้านนะครับ เนื้อนุ่มฉ่ำไม่แห้ง ข้าวของเราก็จะนุ่มโดดเด่นออกมาเลยในเรื่องของรสชาติ เวลากินข้าวเนี่ยมันจะได้รสความหอมของขิงกระเทียมแล้วกินกับไก่เนี่ยจะอร่อยมากครับ เข้ากันเลยครับ น้ำจิ้มของทางร้านจะเป็นจุดเด่นร้านเรามากนะครับ อร่อยแซ่บครับ เมนูที่ห้ามพลาดนะครับ เมนูข้าวมันไก่โคตรพิเศษครับ เอาใจใส่คนกินจุกินเก่งนะครับ ลูกค้าสามารถสั่งเลือกไก่ต้มหรือไก่ทอดหรือผสมได้นะครับ สั่งตามพี่ไม่ดีให้กินขิงฟรีไปเลยครับ สวัสดีครับ ผมชื่อคิมนะครับ เป็นเจ้าของร้านบัณฑิตคิมข้าวมันไก่นะครับ ร้านเราขายข้าวมันไก่ต้มไก่ทอดนะครับ ขายมา สิบแปด ปีแล้วเข้าสู่ปีที่ สิบเก้า นะครับผม เปิดขาย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก่อนที่จะมาขายข้าวมันไก่นะก็คือทำงานออฟฟิศมาราวๆครึ่งปี แล้วเนื่องด้วยเงินเดือนมันน้อย ก็เลยออกมาขายข้าวมันไก่ ช่วงก่อนที่จะขายเนี่ยเพิ่งจบจากมหาลัยมา แม่ก็เลยตั้งชื่อชื่อคิม ก็เป็นบัณฑิตคิมข้าวมันไก่ ไปลองผิดลองถูกมาเป็นปีครับ เพื่อที่จะได้สูตรนี้มาครับ ที่ร้านมีสโลแกนก็คือว่าไก่เนื้อนุ่มฉ่ำข้าวหอมอร่อย น้ำจิ้มสามรสเด็ดแซ่บครับผม จุดเด่นของร้านก็คือไก่ที่เราเอามาทำข้าวมันไก่ก็คือจะเป็นไก่เนื้อนะครับ จะให้ความนุ่มความอร่อยฉ่ำไม่แห้งกำลังดีเลยครับ การหุงข้าวนะครับ เราจะใช้ส่วนผสมของสมุนไพรก็จะเป็นพวกขิงกระเทียมใส่เข้าไปในข้าว แล้วก็จะมีการผัดเจียวกระเทียมเจียวขิง เพื่อให้ความหอมของขิงกับกระเทียมไปอยู่ในน้ำมันเวลาเปิดฝาหม้อมาเนี่ยเราจะได้ความ กลิ่นขิงกลิ่นกระเทียมออกมาก่อนเลย เวลากินข้าวเนี่ยมันจะได้รสความหอมของขิงกระเทียมแล้วกินกับไก่เนี่ยจะอร่อยมากครับ เข้ากันเลยครับ น้ำจิ้มของทางร้านจะเป็นจุดเด่นของร้านเรามากนะครับ อร่อยแซ่บครับ เมนูที่ห้ามพลาดนะครับถ้ามากันหลายคนนะครับ เมนูข้าวมันไก่โคตรพิเศษครับ เอาใจใส่คนกินจุกินเก่งนะครับ ข้าวเยอะไก่เยอะ ลูกค้าสามารถสั่งเลือกไก่ต้มหรือไก่ทอดหรือผสมได้นะครับ ตามใจลูกค้าเลย กินจานเดียวผมก็อิ่มแน่นอนครับ ใครไม่สะดวกมาทานที่ร้านนะครับ ดึกๆก็สามารถสั่งผ่าน ไลน์แมน ได้นะครับ ร้านก็มีโปรโมชั่นร่วมทำกับ ไลน์แมน อยู่นะครับ ข้าวมันไก่ธรรมดา สามห่อ ฟรีเฉาก๊วย หนึ่งถุงนะครับ เหลือ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาท ข้าวมันไก่ธรรมดา สี่ห่อ ฟรี หนึ่งห่อ เหลือเพียง สองร้อยหกสิบ บาท ลูกค้าสามารถสั่งผ่านแอป เดลิเวอรี ไลน์แมน ได้นะครับ จะมีส่วนลดและโปรโมชั่นอีกเพียบเลยครับ จะมีด้วยกัน สอง สาขานะครับ สาขาแรกอยู่สีลมซอยคอนแวนต์เปิดตั้งแต่อังคาร หกโมงครึ่งถึงบ่ายสองนะครับ ส่วนสาขาลาดพร้าววังหินขายทุกวันเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่มีวันหยุดครับผม ยังไงก็ฝากร้านด้วยนะครับ สั่งตามพี่ไม่ดีให้กินขิงฟรีไปเลยครับ